เซตสามเฉยเลย
สามเลยโอ้ยไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้
ย
ตัดหยอดได้ด้วย เก่ง
ดูไว้อีหนึ่งดูไว้
ยอมครับผมไปเจอนะ ไอ้ตอนนี้ผมยังดีดลูกแก้วอยู่เลย
ดูได้อยู่สักหน่อยนี้ได้จะยืนแล้ว
อ้าว โอ้
แม่เขาแม่เขาปั้นมา
เห็นชัดไหม ปล่อยเห็นชัดไหม
ตีถึงหลังเด้อ
ตีถึงหลังเด้อเด้อเด้อ
ว้าย ลูกลูก นี่
โอ้ถอยหลังมาสิโอ้
โอ้ยตัดอีก ตีดีนี่ตัวจะไปกับลูก
โทรศัพท์มันเนาะนี่ใช่ใช่
ไป
นี่โอ้แล้วตีถึงหลังเลยนะ
เอ้ยนิดเดียว
สูงลงไปแวะน้อยเดียวแต่ว่าแรงดีขนาด ใจดีใจสูง นี่โอ้ย ลง
ลง
หนึ่งห้าอุ้ย ห่างกันไม่เยอะทันทันทัน
โอ้ปักหลาหน้าเสียแล้ว
แล้วกดดันนะอ่านคนเสื้อสีแดงเพราะว่าทุกคนเชียร์แต่
โอ้
เฮ้ยลง
มันกดดันนะ
พิมแล้วเสื้อสีแดงมันน่าจะกดดันเยอะ
มันกดดันเด้
ลำดับถัดไปเป็นแมตช์ที่
อ
แปดสิบสาม สนามที่ เจ็ด ประเภท วี จี หนึ่ง รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
กดดันกดดันกดดัน
จากทีม เอส พี เค Badminton พบกับคุณทิวไผ่และคุณพาที จากทีม V ทีม กรรมการผู้ตัดสินคุณอาร์ตค่ะ แมตช์ที่ แปดสิบสาม สนามที่ เจ็ด ประเภท วี จี หนึ่ง รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย คุณเมบีและคุณปั๊มจากทีมเอส
อีทิวไผ่ก็เก้าขวบทำไมตัวไม่จิ๋วเท่าเขา
พี เค Badminton ขออภัยค่ะ ขอเลื่อน ขอเลื่อนแมตช์การแข่งขันที่ แปดสิบสาม ออกไปนะคะ เนื่องจากมีนักกีฬาติดแข่งอยู่ค่ะ
ไม่มาเชียร์ เออเออ
โอ้
นี่ แปดต่อสี่ โตกว่านี้อีกสักสองสามปีเก่ง สูงกว่านี้อีก
นี่
คนโตมันก็เล่นแรงไม่ได้ มาด้วยกันด้วย
แมตช์ถัดไปแมตช์ที่ แปดสิบสี่ สนามที่เจ็ดประเภทบี
มาด้วยมามาด้วยกัน
จีหนึ่ง รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย คุณป๊อปปี้และคุณเอิญจากทีม เอส พี เค Badminton พบกับคุณเนทิพย์และคุณกระจุ๋มจากทีมอ้วนผอมจอมซน กรรมการผู้ตัดสินคุณอาร์ตค่ะ
ดีดี
ก็ดีอะคนคนโตไม่ตก
แมตช์ที่แปดสิบสี่ สนามที่ เจ็ด
ไม่
ประเภท บี จี หนึ่ง รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ใช่
คุณป๊อปปี้และคุณเอิญจากทีมเอส
แรงมันเป็นแรงเด็กไง
พี เค Badminton พบกับคุณเนทิพย์และคุณกระจุ๋มจากทีม
ก็ไม่ทำ
อ้วนผอมจอมซน
จริงๆก็ก็นั่นแหละก็เหมือน
ก็ตบหนักแล้วเนาะ
ใช่เขาก็
ไม่ได้แรงเกินไป
เขาก็จะมองว่าเราแก่แล้ว เราก็ตบ
แต่แรงมันยังไม่ถึง
เราไม่ได้
แรงเด็ก แต่ทิศทางดีมาก
ถามว่าเด็กสู้เหรอสู้เก่ง
แต่เด็กอะ
เก่ง
ถ้าอย่างนี้ถ้า
อยากให้ชนะ อยากให้ไปเจอพวกนั้น
ถัดไปเป็นแมตช์ที่ แปดสิบห้า สนามที่ เก้า ประเภท บี จี หนึ่ง รอบ สิบหก ทีม
มาได้
คุณเมย์และคุณแจ็คกี้จากทีม
อยากให้ชนะอยากให้ไปเจอ
ตีมั่วทั่วคอร์ตพบกับคุณแอนดริวและคุณต้าจากทีมบ้านเอ็นขาด
พวกนั้น
กรรมการผู้ตัดสินคุณพีพีค่ะ แมตช์ที่ แปดสิบห้า สนามที่ เก้า ประเภท บี จี หนึ่ง รอบ สิบหก ทีม คุณเมย์และคุณแจ็คกี้จากทีมตีมั่วทั่วคอร์ต พบกับคุณอันดริวและคุณต้าจากทีมบ้านเอ็นขาด กรรมการผู้ตัดสินคุณพีพีค่ะ
แล้วมันคุยกันแบบมันกระซิบกันเหมือนแบบมือโปรแบบมันคุยกันแบบเออบอกแล้วมันก็แบบ นี่กัน พี่ปิ่มยังเอาอุ้มตักอยู่เลย
เออ
พี่น้องกันบอก
บอเป็น
อย่าประมาทนะ แน่นอนด้วยเล่น
ต้องตีตอนลูกมัน เออ เออ
สิบเอ็ดหกต่อสิบสาม สิบสี่ต่อหกแล้ว
สี่หก
ไป อะไรนะ
เอาใหม่เอาใหม่เขายกมือ
อ๋อ ยังไม่พร้อม
ถ้าเขาไม่ได้มาด้วยกันจะจะ
ยังไม่พร้อม
เออ
เออ
งาน
ตีตีไล่เส้น
มันจับแบบ V
ตีไล่เส้น
shape แบบมันจับแบบ เปลี่ยนถุงเลย
ฝั่งนั้นต้อง test เราแล้วแหละไม่งั้นไม่ได้
ให้มันแบบแข็งแรง
ก็จะใครที่ตุก
อ่ะเขารับได้หมด
โตนะ
จอกมาน้ำกันอีก
เออ
ไงเห็นไหมอ่ะ ไม่ได้เลยนะเล่นดีนะ
เฮ้ยแปดสิบห้าจะเล่นทัน
ไม่ไม่แท็กไม่แท็กมือก็ไม่ตีต้อง
อุ้ยนิดเดียว
มุดพื้นไปเลยค่ะ
ปกติมันต้องติดเน็ตไม่ใช่เหรอลูก
ย้อนแล้ว
เขาเฉยเขาชิว
มันตัวเตี้ยเนาะลูกมาก็เหมือนมันตกได้
เจ็ดแต้ม
ไม่น่าล่ะเขาไม่เสิร์ฟมือหน้ากันเนาะยิ่งไปหลัง
เออ
ยังไงก็ฆ่า
เฮ้ย อารมณ์เสียพอ
อะไรล่ะจะฆ่าเลยเว้ย
แลนไปปานนั้นใส่เลย
เอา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 เลยเอ็กซ์ทูน
เจ็บป่ะนิวนิวเจ็บป่ะ
โอ้ยเขากลัวเขากลัว
เฮ้ย
ไปลูกไป
เกือบตาย
ไม่แพ้เล่นสามเลยนะเกมแล้ว
คนละไซส์เลย
คนละไซส์เลยอ่ะ
โอ้